สวัสดีครับ
เอาเล่นเฟี้ยงกันยังบัดนี้ <laughs> คือสาวเฟี้ยงกันทั้งหัวแท้จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากัน มาทำภารกิจ <laughs> ภารกิจอะไรจากเด็ก อันมื้อนี้ก็สิได้พากัน มาหอบเอาเฟี้ยงไปอั่นสิไปโปกกันเงา เงาดอกกระเจียวเด้อจ้าพากันปลูกดอกกระเจียวหวานไหมครับพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ขยายจ้าปีกายก็บ่หลายดอกจ้า แม่ก็เลยเป็นผู้อั่นมากวดเฟี้ยงให้กองไว้ให้เด้อค่ะนี่ที่แรกว่าสิพากันอัดไว้ถ้าคุ้ยพะนะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกมาจ้าดำคือมืออยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้อัดซ้ำค่ะเฟี้ยงเสียดายค่ะ เฟี้ยงงามๆไปจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยอั่น ส่วนเด็กน้อยมาแก่เฟี้ยงไป ปกเหงาดอกกระเจียวว่าจ้า เสียดายจ้าใครก็ให้ อันฝนห้ำซื่อๆ คือบ่เอาไม้ส่วนมันบ่คาย ระวังเด้อล่ะ ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บระวังในสายพาน หอบไปกองไว้ให้แม่หลายๆเลย
พ่อพ่อพ่อก่อนไหม
เฟี้ยงหลายคักอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านก็สิได้ต้อมไว้ต้อมไว้ให้เด็กน้อยมา สิไปเฮ็ดปุ๋ยหมักนำคัน ว่าแต่มันกวด <laughs> ย่านแต่บ่มันต้อมล่ะพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดมื้อนี้แดดเป็นตาหน่ายคักพ่อแม่พี่น้องจั่งใดมาฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ หมวกก็บ่ใส่เพิ่นนี่ ห้าโมงสิหกโมงยังแดดแอมแซมอยู่ ไงเฮ็ดแฮงหลาย ถามพ่อเด้อว่าเอากองไว้ไส กองไว้ข้างหม้องแม่สิปลูกนั่นล่ะ พุ่นจ้าผู้พ่อเพิ่นก็ไถเอือดอยู่พุ่น อันเฮ็ดหม้องอัน ปลูกหญ้าแพงโกลาน้ำพะนะจารย์ก็สิขยายออกไปจ้าเพราะว่ามีไร่หนึ่งอยู่นี่หญ้าแพงโกลาของเฮา กับหม้องปลูกดอกกระเจียวอยู่ใกล้กันบ่ล่ะค่ะไงทวนๆอยู่พ่อแม่พี่น้องฝนก็บ่ตกให้
อย่ามา น้ำคุณทันเนี่ย
โซเฟอร์ก้า จ้าบัดนี้แม่ก็สิเป็นผู้อั่นกวดต้อมไว้ให้ลูกเด้อค่ะคุณพ่อกันเอาอั่น ไปลงอยู่พุ่นค่ะเราพอเฮ็ดพุ่น ใส่ละไม้เคลียร์เนาะบัดนี้ ย่างไปเบิ่งกันนะพากันเอาลงไว้ใส่ เพียงหน้าหนาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งในจ้าอยู่ไฮ่นาแหม เพียงหนาคักหนาแน่ พอดีอั่นฝนนั่นตกห่ำไหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิพากันอัดก็อัดบ่ทันซ้ำ ว่าสิอัดมื้อนี้ ว่าสิอัดจังมื้ออื่นมื้อนี้ฝนก็ตก ไงทวนทวน จ้ากันนี่ละจ้ามองอันแม่บ้านว่าสิปลูกดอกกระเจียวค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านไถอยู่นั่นก็สิปลูกหญ้าแพงโกลาค่ะ ฝั่งทางนี้ไถไว้นี่เพิ่นก็สิปลูกหญ้าคือกันจ้ะนี่หญ้าอีหยังบุนี่ จะให้เด็กน้อยแก่มาไว้สองรถค่ะเฟียง <laughs> สองอีแตก พากันไปแล้วจ้าพุ่นพูนแม่ค้ากวดไว้อีกอยู่พุ่นพากันเพ่นไปหอดเถียงแล้ว ไงทวนๆอยู่พ่อแม่พี่น้องฝนก็บ่ตก จ้ามื้อนี้พวกเราก็ได้ขนเฟียงมาไว้เถอะใส่เงาดอกกระเจียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้พวกเราก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพวกเราครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพวกเราก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำเด้อค่ะมื้อนี้พวกเราก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย